วันนี้จะพาเข้าเมืองกันนะคะพี่น้อง วันนี้ไปช็อปปิ้งคริสต์มาสที่ในเมืองกันจ้ะ Alright ลุงเดอ
Okay.
วันนี้มาขึ้นรถไฟที่เกรสโตนจะเห็นไหมคะ ทะเลอยู่ฝั่งทางโน้นค่ะพี่น้องจ้ะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสค่ะ เป็นเวลาประมาณ 10 โมงนะคะ 10 โมงเช้าจ้ะ เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงพระอาทิตย์ก็ตกแล้วจ้ะพี่น้อง อยู่บนดาร์แล้วค่ะพี่น้อง
Yeah.
ลอดอุโมงค์จ้ะพี่น้องลอดอุโมงค์อยู่ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยจ้ะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ ทะเลช่วงหน้าหนาวค่ะ เวลาแดดดีก็สวยค่ะพี่น้อง Alright.
How's it going there, bud?
ตอนนี้ก็ถึงดับลินแล้วนะคะเพื่อนๆ
Place, isn't it? Across here though.
Yeah.
You know, Christmas Day though.
Yeah.
ร้านนี้เป็นร้านขายของฝากจ้ะหรือว่า souvenir ค่ะ
Much of the t-shirt?
ส่วนห้างนี้นะคะเป็นห้างขายของแบรนด์เนมค่ะ ซึ่งเราก็เดินเข้าไปดูเฉยๆจ้ะ
Oh yes.
แม่น้ำลิฟฟี่วาลีตรงนี้เป็นถนนโอคอนเนลสตรีท เสาแหลมนี่ก็เป็นแลนด์มาร์คของดับลินจ้า ตอนนี้อยู่ถนนเฮนรี่สตรีทช่วงคริสต์มาสก็จะมีซุ้มขายของแบบนี้ล่ะค่ะ
Television on the back. Gorgeous.
มาในเมืองทีไรร้านนี้ต้องมาจ้า มา รำลึกความหลังกัน
This is our first shop
This is our first shop
that we made.
Since we met 8 years ago.
How you feel?
Good.
8 years ago.
Yeah, good. Yeah. More hair.
More hair. Cheers.
Cheers. Ho, ho, ho.
Ho ho ho. How many years ago, ลุงเดิน
8 years ago.
8 years ago. Seven, no? Seven, eight.
Seven, Seven, eight, eight.
ร้านนี้นัดเจอกันครั้งแรกจ้ะพี่น้องจ๋าเมื่อ 8 ปีที่แล้ว
กำลังรอรถกลับจ้ะเพื่อนๆกำลังรอรถกลับ ได้ของมานิดๆหน่อยๆจ้า